ในการเทศอบรมสั่งสอนฆราวาสญาติโยมนั้น ท่านพระอาจารย์มั่น ท่านมักจะกล่าวปรารภเปรียบเทียบให้ญาติโยมฟังอยู่เสมอว่า การเทศการสั่งสอนฆราวาสญาติโยมนั้น เหมือนกับการจับปลานอกสุ่ม สุ่มก็คือเครื่องมือจับปลาชนิดหนึ่ง การจับปลานอกสุ่มนั้นใครๆก็ย่อมรู้ว่ามันยากขนาดไหนเพราะปลามันมีที่จะไปได้หลายทางโดยไม่มีขอบเขตจำกัด มันจึงไม่ยอมให้จับได้ง่ายๆ ไม่เหมือนกับปลาที่อยู่ในสุ่ม ซึ่งมีขอบเขตจำกัดบังคับมันอยู่จึงจับได้ง่าย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้หมายความว่าปลานอกสุ่มจะจับไม่ได้เลย จับได้เหมือนกันสำหรับผู้มีปัญญา ท่านพระอาจารย์มั่นท่านมีอุบายวิธีอันชาญฉลาดมากในการสั่งสอนคน ถึงแม้ว่าท่านจะกล่าวปรารภในทำนองถ่อมตน แต่องค์ท่านก็สามารถอบรมสั่งสอนโน้มน้าวจิตใจของญาติโยม ให้เกิดศรัทธาปสาทะ ความเชื่อความเลื่อมใส มาประพฤติปฏิบัติธรรมตามปฏิปทาของท่านเป็นจำนวนมากมหาศาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันนี้ ข้อที่น่าสังเกตในอุบายวิธีการสั่งสอนญาติโยมของท่านก็คือท่านจะสอนเน้นเป็นรายบุคคล เฉพาะผู้สนใจประพฤติปฏิบัติธรรมตามที่ท่านได้พิจารณาดูภายในแล้วเท่านั้น ถ้าหากญาติโยมผู้ใดถูกท่านพระอาจารย์มั่นพูดทักซักถามแล้ว จะต้องตั้งใจฟังให้ดีๆ นั่นแสดงว่าท่านจะบอกขุมทรัพย์ให้ จึงเป็นบุญลาภวาสนาของบุคคลนั้นโดยแท้และบุคคลผู้นั้นจะถูกท่านซักถามแนะนำติดตามผลอยู่เสมอ ตามอุบายวิธีของท่าน จนสมควรแก่บุญวาสนาของบุคคลนั้นแล้ว ท่านจึงปล่อยให้ดำเนินตามที่ท่านแนะสอนเพื่อเพิ่มบารมีของเขาจนแก่กล้าเป็นลำดับต่อไป สมัยนั้นญาติโยมชาวบ้านหนองผือกำลังมีความสนใจในการปฏิบัติธรรมมาก ทั้งหญิงทั้งชายหลังจากได้พากันละเลิกนับถือผีแล้ว โดยพระอาจารย์หลุยจันทสาโร ผู้แนะนำสั่งสอนให้องค์แรก ให้ละเลิกการนับถือผีผิดเหล่านั้น ให้หันมานับถือพระไตรสรณคมอย่างจริงจัง มีพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งแทน และท่านยังได้อบรมสั่งสอนให้ปฏิบัติฝึกหัดนั่งสมาธิภาวนา พร้อมทั้งเดินจงกรมด้วย พากันปฏิบัติอย่างนั้นมาเรื่อยๆ จนทำให้การปฏิบัติธรรมของญาติโยมชาวหนองผือสมัยนั้น บางคนมีความก้าวหน้ามาก และได้สละบ้านเรือนออกบวชกันหลายคน โดยเฉพาะฝ่ายหญิงออกถือบวชเนกขัมมะ สละเรือนเป็นแม่ขาวแม่ชี สมาทานรักษาศีลแปดจำนวนหลายคนด้วยกัน ที่สำคัญมีคุณยายขาวกั้งเทพิน คุณยายขาววันพิมพ์บุตร คุณยายขาวสุพีทุมเทศ คุณยายขาวตัดจันทวงศา คุณยายขาวเงินโพสี คุณยายขาวงามมะลิทอง คุณยายขาวกาสีโพสี และคุณแม่ชีกดแก้วจันทวงศา ชาวบ้านหนองผือบวชเป็นแม่ชีตั้งแต่สมัยพระอาจารย์หลุยจันทสาโรอยู่จำพรรษา จนถึงปัจจุบันคือพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ยังเป็นแม่ชีพักอยู่วัดป่าบ้านหนองผือ และได้เล่าเหตุการณ์สมัยท่านพระอาจารย์มั่น มาจำพรรษาที่วัดป่าบ้านหนองผือให้ฟัง โดยมีพระอาจารย์หลุยจันทสาโร เป็นผู้บวชให้ เมื่อบวชแล้วไปอยู่ตามสำนักที่ตั้งขึ้นชั่วคราวใกล้ๆกับสำนักสงฆ์ของครูบาอาจารย์ เพื่อจะได้ฟังเทศน์ฟังธรรมจากท่านเมื่อมีโอกาส บางครั้งพวกเขาก็พากันออกไปภาวนา หาความสงบวิเวกตามป่าช้าบ้าง ตามป่าเชิงเขา และถ้ำซึ่งอยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นบ้าง เพื่อเป็นการหาประสบการณ์ให้แก่จิตใจ ไปกันเป็นกลุ่มเมื่อเกิดปัญหาขึ้นทางด้านปฏิบัติสมาธิแล้ว จึงค่อยหาโอกาสเข้าไปกราบนมัสการเล่าถวายท่าน ท่านก็จะแก้ไขความขัดข้องนั้นให้ด้วยความเมตตากรุณา จนปัญหาเหล่านั้นลุล่วงไปด้วยดีทุกประการ และได้ปฏิบัติกันอย่างนั้นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งท่านพระอาจารย์มั่น ได้เดินทางเข้าไปยังบ้านหนองผือ และพำนักอยู่วัดป่าบ้านหนองผือยิ่งทำให้คุณยายขาวแม่ชี และญาติโยมซึ่งกำลังมีความสนใจปฏิบัติธรรมอยู่แล้วมีความสนใจมากยิ่งขึ้น จนบางคนปรากฏผลเป็นที่น่าอัศจรรย์ในการปฏิบัติสมาธิภาวนา ในจำนวนนั้นมีคุณยายขาวคนหนึ่งผู้บวชชีเมื่อตอนแก่ ท่านมีอายุมากกว่าเพื่อน และเป็นหัวหน้าคณะแม่ชีชื่อว่าคุณยายขาวกั้งเทพิน อายุประมาณเจ็ดสิบกว่าปี การปฏิบัติสมาธิมีความก้าวหน้ามาก มีความรู้ความเห็น ซึ่งเกิดจากการภาวนาหลายเรื่องหลายประการ ท่านมีนิสัยชอบเที่ยวรู้สิ่งนั้นสิ่งนี้ทางด้านจิตตภาวนาอยู่เสมอ เมื่อเกิดปัญหาขัดข้องทางด้านจิตตภาวนา มีโอกาสก็เข้าไปกราบนมัสการเล่าปัญหา ถวายท่านพระอาจารย์มั่นฟังท่านก็จะแนะอุบายวิธีให้ไปประพฤติปฏิบัติตาม ในที่สุดปัญหาเหล่านั้นก็ตกไป ตอนหลังคุณยายขาวกั้งท่านแก่ชราภาพมากไปมาไม่สะดวกลูกหลานจึงให้ไปพักที่บ้านขณะที่อยู่บ้านท่านก็ไม่ได้ลดละความภาคเพียรตอนบ่ายเดินจงกรมบนบ้านค่ำลงเข้าห้องทำวัดสวดมนต์เสร็จแล้วนั่งสมาธิภาวนาต่อทำอย่างนี้ทุกวันตอนหนึ่งท่านนั่งภาวนาจิตไปเที่ยวเพลินชมเมืองสวรรค์เกือบทุกคืนนั่งภาวนาคราวใดจิตจะไปเที่ยวชมเมืองสวรรค์ทุกครั้งท่านบอกว่ามันสนุกสนานเพลิดเพลินเห็นแต่สิ่งสวยสดงดงามทั้งนั้นไปแล้วก็อยากไปอีกเป็นอย่างนี้อยู่หลายวัน วันหนึ่งไปกราบนมัสการเล่าเรื่องนี้ถวายท่านพระอาจารย์มั่นท่านจึงพูดปรามไม่ให้ไปเที่ยวเมืองสวรรค์บ่อยนักแต่คุณยายขาวกั้งก็ยังติดอกติดใจจะไปชมเมืองสวรรค์อีกคืนหนึ่งคุณยายขาวกั้งนั่งสมาธิภาวนาจะโน้มจิตไปเที่ยวชมเมืองสวรรค์ตามที่เคยไปแต่เหมือนมีอะไรมาขวางกั้นจิตทำให้ไม่รู้ทิศทางที่จะไปคืนนั้นเลยไปไม่ได้ พอตอนเช้าฉันจังหันเสร็จคุณยายก็ไปที่วัดเข้าไปกราบนมัสการท่านพระอาจารย์มั่นเล่าเรื่องถวายท่านว่าเมื่อคืนนี้หลวงพ่อเอาหนามไปปิดทางข้าน้อยข้าน้อยเลยไปบ่ได้ท่านพระอาจารย์มั่นก็ตอบว่าทำไมไปเที่ยวบ่อยจัง คุณยายขาวกั้งจึงพูดตอบว่าไปแล้วมันม่วนรื่นเริงใจเห็นแต่สิ่งสวยๆงามๆทั้งนั้นพระอาจารย์มั่นจึงบอกว่าเอาละ บ่ต้องไปอีกละทีนี้หมายถึงว่าไม่ให้ไปอีกแล้วล่ะคุณยายขาวกั้งก็เข้าใจความหมายและยอมรับที่ท่านพระอาจารย์มั่นพูดเช่นนั้น แต่ในใจของคุณยายก็ยังคิดอยากจะไปเที่ยวชมเมืองสวรรค์อยู่อีกท่านพระอาจารย์มั่นไม่ให้ไปเพราะท่านกลัวคุณยายจะผิดทางและเสียเวลาท่านต้องการอยากจะให้ดูหัวใจตัวเองมากกว่าจึงจะไม่ผิดทางในที่สุดคุณยายขาวกั้งก็รับไปปฏิบัติตามซึ่งตามปกติคุณยายขาวกั้งจะเข้าไปกราบถามปัญหาธรรมกับท่านพระอาจารย์มั่นอยู่เสมอเสมอแต่ละครั้งใช้เวลาไม่นานเพราะคุณยายขาวกั้งจะถามเฉพาะปัญหาที่แก้ไม่ตกจริงๆเท่านั้น เมื่อท่านพระอาจารย์มั่นตอบมาอย่างไรคุณยายเข้าใจแล้วจะกราบลาท่านกลับที่พักของตนเป็นอยู่อย่างนี้เสมอต่อมาคุณยายขาวกั้งก็เกิดปัญหาทางจิตที่สำคัญขึ้นอีกคือวันหนึ่งไปที่วัดเพื่อจะไปกราบถามปัญหากับท่านพระอาจารย์มั่นตามปกติวันนั้นพอถึงวัดเข้าไปกราบนมัสการท่านพระอาจารย์มั่นท่านจึงทักขึ้นว่าห้วยบ่แม่นไปเกิดกับหลานสาวแล้วบ่น้อ หมายความว่าไม่ใช่จิตของยายเข้าไปปฏิสนธิในครรภ์ของหลานสาวแล้วหรือเพราะช่วงนั้นคุณยายขาวกั้งมีหลานสาวคนหนึ่งแต่งงานใหม่กำลังตั้งครรภ์อ่อนๆอยู่ ด้วยเหตุนี้คุณยายขาวกั้งจึงบอกท่านพระอาจารย์มั่นว่าข้าน้อยไม่อยากเกิดเพราะว่ามันทุกข์ท่านพระอาจารย์มั่นก็ตอบว่าอ้าวเอาให้ดีเด้อภาวนาให้ดีๆเด้อเหมือนกับคติพจน์ที่ท่านมักยกขึ้นมากล่าวอยู่เสมอว่าแก้ให้ตกเน้อแก้บ่ตกคาพกเจ้าไว้แก้บ่ได้แขวนคอต่องแต่งแก้บ่พ้นคาก้นย่างยายคาอย่างยายเวียนตายเวียนเกิดเวียนเอากำเนิดในภพทั้งสามภพทั้งสามเป็นเฮือนเจ้าอยู่ดังนี้ จากนั้นท่านพระอาจารย์มั่นคงจะแนะอุบายวิธีแก้ให้แก่คุณยายนำไปปฏิบัติคุณยายพอได้อุบายแล้วก็ถือโอกาสกราบลาท่านกลับบ้านของตนเมื่อกลับถึงบ้านแล้วจัดแจงเตรียมตัวเตรียมใจ ทำความภาคเพียรตามอุบายที่ท่านพระอาจารย์มั่นแนะนำให้ปฏิบัติคุณยายขาวกั้งทำความภาคเพียรนั่งสมาธิภาวนาอยู่ประมาณสองหรือสามวันจึงรู้สาเหตุแต่ก็ยังไม่สามารถทำลายอวิชชาตัณหาอุปทานเหล่านั้นได้จนคุณยายขาวกั้งอุทานออกมาให้ลูกหลานฟังว่าพวกสูกูกำลังไปเกิดกับอีอุ่นจังว่ากูไม่อยากเกิดอีกกูกำลังม้างอยู่เดี๋ยวนี้หมายความว่าพวกลูกๆหลานๆทั้งหลายยายเห็นว่ายายกำลังไปเกิดเป็นลูกของหลานสาวคือนางอุ่นแต่ว่ายายไม่ต้องการจะเกิดอีกแล้วจึงกำลังพยายามทำลายภพชาติอยู่ในขณะนี้หลังจากนั้นต่อมาไม่นานนางอุ่นหลานสาวของคุณยายกั้งที่กำลังตั้งท้องอยู่ยังไม่ถึงเดือนนั้นก็แท้งออกเสียโดยไม่รู้สาเหตุเลยหรือจะเป็นด้วยจิตเดิมของคุณยายขาวกั้งเข้าไปปฏิสนธิในครรภ์ของนางอุ่นหลานสาวจริงเมื่อคุณยายทำลายสาเหตุคืออวิชชาตัณหาอุปทานในจิตของคุณยายได้แล้วจึงทำให้ครรภ์นั้นแท้งเสียดังกล่าว